มีใครเกิดทันยุคที่ดีเจนพเป็นดีเจบ้างครับ ยกมือขึ้นครับ โอ้ยกมือกันใหญ่เลยนะครับ วันนี้นึกถึงการเป็นดีเจนะครับ ก็เลยหยิบเอาเครื่องเล่นแผ่นเสียงของบันไดมาลองเล่นดู อันนี้เลียนแบบเครื่องเล่นแผ่นเสียงของจริงเลยนะครับ ใส่ถ่านแล้วก็มีแผ่นเสียงนี่เป็นแผ่นเสียงนะครับ เหมือนของจริงเด๊ะวางลงไป นี่ แล้วก็ใช้เข็มแผ่นเสียงเนี่ยนะครับ เลือก track ที่ต้องการจะเล่น วันนี้เลือกเพลง Rhythm of the Rain ครับ ทุกครั้งที่ผมได้ยินเสียงฟ้าร้อง ได้ยินเสียงฝน ความรู้สึกเหงา ความรู้สึกเดียวดายเกิดขึ้นแล้วคุณล่ะครับ
Listen to the rhythm of the falling rain, telling me just what a fool I've been.
ออก speed ได้ด้วย เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่ได้มานานมากนะครับ นึกถึงบรรยากาศตอนเป็นดีเจเดี๋ยววันหลังเอาแผ่นจริงมาเปิดเล่นกับเครื่องเล่นจริงบ้างดีกว่าครับ